สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ปีกไก่ทอด ซอสเหล้าแดง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำ ปีกไก่ เหล้าแดง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ปีกไก่ แป้งทอดกรอบ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน หอมหัวใหญ่ซอย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาแป้งทอดกรอบนะครับ คลุกกับ ปีกไก่ แป้งทอดกรอบนะครับ คลุกกับปีกไก่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำปีกไก่ ไปทอดก่อนนะครับ ก็ คลุกเคล้า ให้แป้งเคลือบกับ ปีกไก่ของเราก่อน นะครับ แล้วค่อยนำไปทอด ให้ปีกไก่ <coughs> ขอโทษครับ ให้ปีกไก่มีความเหลืองกรอบก่อนนะครับ ก็คลุกเคล้าขยำให้ แป้งทอดกรอบเราเคลือบกับ ผิวของ ปีกไก่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรานำไปทอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทอดปีกไก่กันก่อนนะครับ ก็นำกระทะตั้งเตานะครับ ใส่น้ำมัน เมื่อน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำปีกไก่ ใส่ลงไปทอดเลยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ปีกไก่เรา เหลืองกรอบ เดี๋ยวก็จะปล่อยทอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้ด้านหนึ่งมันกระชับก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำการพลิกกลับด้านของ ปีกไก่นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราทอดปีกไก่ มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผิวด้านล่างของปีกไก่เราก็กระชับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการพลิกกลับด้านนะครับ พลิกกลับด้านของปีกไก่ ก็ทำการพลิกกลับด้านไปทั้งหมดนะครับ เมื่อเราพลิกกลับด้านทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อย ทอด ต่อไปอีกนะครับ สักระยะหนึ่ง จนปีกไก่เรา เหลือง สวยนะครับ เหลืองกรอบ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อย ทอดไปอีก เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อปีกไก่เราเหลืองสวยได้ที่แล้วนะครับ นี่เมื่อเราทอดไก่ มาจนสุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลย เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะนำไปผัดคลุกกับ ซอส เหล้าแดงของเรานะครับ นี่ปีกไก่เราก็สุกเหลืองได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ ซอสเหล้าแดงกันต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำซอส เหล้าแดงกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ หอมใหญ่ซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวก็ทำการ ผัดนะครับ รวน หอมใหญ่ ให้สุก นิ่มก่อนนะครับ ไฟที่ใช้เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ นี่เมื่อเราผัดมา หอมหัวใหญ่เราได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ซอสมะเขือนะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศใส่ลงไป ตามด้วยซอสพริกนะครับ เสร็จแล้วก็ ผัดคลุกเคล้านะครับทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็ รวนทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ การผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการชิมรสชาติดูนิดนึงนะครับ ว่ารสชาติของ ซอสเรา ได้ที่หรือยังนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ซอสเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ เหล้านะครับเหล้าจีน ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ สักระยะหนึ่ง ตอนนี้น้ำซอสของเราก็ เดือดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอชิมรสชาติอีกนิดนึงนะครับ อืม รสชาติได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำปีกไก่นะครับ ที่เรา พักสะเด็ดน้ำมันไว้ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ ผัดคลุกเคล้านะครับ ให้น้ำซอส เหล้าแดงของเรา เคลือบ กับปีกไก่ ให้ทั่วนะครับ นี่ขั้นตอนการทำ ปีกไก่ ซอสเหล้าแดงของเราก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ง่ายๆ เด็กๆทานได้ดีนะครับ กินกับข้าวก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ สำหรับเมนูนี้ สำหรับเมนูนี้นะครับชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอน ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับว่าสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ กับเมนู ปีกไก่ทอด ซอสเหล้าแดงนะครับ ตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จาน เตรียมเสิร์ฟกันนะครับ กับเมนู ปีกไก่ ซอสเหล้าแดงนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากครับ ก็จัดเรียงแต่งไปเลยนะครับเดี๋ยวขอ จัดเรียงแต่งจาน ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะโรยหน้าด้วย ผักชีนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือหน้าตาของ ปีกไก่ทอด ซอสเหล้าแดงนะครับที่เราตัก ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ